วันนี้ต้องขอความคิดเห็นกันมากๆเลยนะครับว่า เรื่องนี้ จะเป็นเรื่องที่คุณคิดยังไง ผมตั้งชื่อเรื่องว่า Free Will Offering นะครับ หรือภาษาไทยเราก็เรียกกันว่า สมัครใจ แต่ว่าในพระคัมภีร์ กำลังพูดเรื่องของ ดินแดน ที่แบ่งให้กับ โยชูวานะครับไม่ใช่โยชูวาแบ่งให้กับคนเลวีเมืองต่างๆที่แบ่งให้กับคนเลวี ให้เราดูพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนนะครับโยชูวาบทที่21ข้อ1ถึงข้อ3
โยชูวาบทที่ 21 เมืองต่างๆที่แบ่งให้คนเลวี ขณะนั้นพวกหัวหน้าสกุลของคนเลวีมาหาเอเลอาซาปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูนและหัวหน้าสกุลต่างๆของเผ่าคนอิสราเอล และพวกเขาได้กล่าวแก่ท่านเหล่านั้นที่เมืองชิโลในแผ่นดินคานาอันว่าพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโดยทางโมเสสว่าให้มอบเมืองต่างๆแก่เราเพื่อจะได้อาศัยอยู่พร้อมทั้งทุ่งหญ้าสำหรับฝูงสัตว์เลี้ยงของเราด้วย ดังนั้นตามพระบัญชาของพระยาเวห์พงศ์พันธุ์อิสราเอลจึงได้มอบเมืองและทุ่งหญ้าต่อไปนี้จากมรดกของพวกเขาให้แก่คนเลวี
ครับ ให้เราอธิษฐานกันก่อนนะ พระเจ้าเราขอพระองค์ สอนเราด้วยกัน ให้เราเข้าใจสิ่งเรื่องนี้และเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ ผม อยากจะสอน มันเป็น แหมใช้คำว่าอยากจะสอนไม่ถูกไม่ดี อยากจะให้เราไปมากกว่า ถ้าสมมุติคนอื่นเขาเรียนกัน101เราไป110ครับ เรามาดูตารางนี้ก่อน ผมค้นมานะครับมีคนทำตารางนี้ว่า Free Will Offering เนี่ยนะครับ มัน เขารวมอยู่ในไทยด้วยนะ ไทยคือ10ลดใช่ไหมครับ แต่เขาบอก Free Will Offering เนี่ย more than tithe ครับ หรือว่ามันเป็นคำอธิบายมากกว่านะ ไม่ใช่แค่10ลดนะครับ equal to tithe ก็ได้นะ หมายถึงว่าคนที่ถวาย10ลดนี่ก็เพียงพอแล้วนะ แต่ว่า เขาบอกว่า less than tithe free will offering มัน less than tithe ไม่ได้นะ tithe นี่มันเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วเขามาอธิบายคำนี้ project giving นะครับ ก็มันเหมือนกับ คริสตจักรหรือ มีการระดมทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ใช่ไหมครับ คราวนี้ ไม่ได้อยากจะไปดูตารางเขานะแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันมีเรื่องนี้ เกิดขึ้นนะครับก็คือการถวายด้วยความสมัครใจ แล้วมันเกี่ยวข้องไงกับพระคัมภีร์เมื่อกี้เราเห็นภาพนี้ไหมครับว่า พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าไม่ได้ให้ ดินแดนเขาใช้คำว่า พระเจ้าไม่ได้มีมรดก ให้กับเลวีเราจำได้ไหมเราเห็นคำนั้นบ่อยๆเลยนะไม่ได้แบ่งให้เลวีไม่ได้มีมรดกให้กับเลวีนะครับ แต่ว่า วันนี้ที่เราอ่านมามีเมืองที่แบ่งให้คนเลวีด้วยเพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเลวีมาหาปุโรหิต มาหาโยชูวา เขาบอกว่าพระเจ้าได้บัญชาไว้กับโมเสสแล้ว ให้มอบเมืองต่างๆให้กับ คนเลวีเพื่อจะอาศัยอยู่เรามาดูเรื่องนี้ด้วยกันครับอยู่ในกนวิถีบทที่35ข้อ1ถึงข้อ8ครับกนวิถีบทที่35ข้อ1ถึงข้อ8อยู่ตรงไหนกนวิถี35 1ถึง8เดี๋ยวหาก่อนนะครับ35ข้อ1ข้อ8พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสใช่ไหมครับพระเจ้าบอกโมเสสว่าให้ ข้อ2จงบัญชาคนอิสราเอลให้ยกเมืองจากมรดกที่พวกเขาได้รับยกเมืองจากมรดกที่เขาได้รับให้คนเลวีอาศัยบ้าง ทั้งทุ่งหญ้ารอบๆเมืองเหล่านั้นก็ยกให้พวกเขาด้วย แล้วก็ให้เมือง แก่เขาเพื่อจะอาศัยให้ทุ่งหญ้าเพื่อฝูงโคฝูงสัตว์เลี้ยงและสัตว์ทั้งหมดของเขาแสดงว่าเขามีฝูงโคฝูงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ทุ่งหญ้ายกให้กับคนเลวีนะครับก็บอกเป็นเขตเลยนะกำหนดไว้เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ คำสั่งให้ถวายนะ แต่ว่าเป็นการบอก คนอิสราเอลให้แบ่งส่วนจากมรดกของ คนอิสราเอลให้กับคนเลวี เรื่องนี้คิดได้สองแบบเลยครับอย่างแรกคือ คนเลวี ไม่ได้มรดกอยู่แล้ว เขาได้จากพระเจ้าพระเจ้าบอกพระเจ้าจะให้เขา แต่พระเจ้าเองก็สั่งให้คนอิสราเอล ถวาย10 ลดนะครับ แล้วนี่คือเรื่องต่อมาก็คือว่าผมใช้คำว่า ถวายด้วยความสมัครใจ เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้บอกนะครับพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่านี่คือเรื่องการถวายด้วยการสมัครใจคุณคิดเห็นยังไง คุณดูพระคัมภีร์ตอนนี้อีกทีหนึ่งนะ ผมอยากจะให้เราดูงี้ครับว่า เวลาที่ พระคัมภีร์กำลังบอกว่า คนเลวีมาหา ปุโรหิตนะ มาหาโยชูวานะ เขาบอกว่าพระเจ้าได้บอกไว้อย่างนี้ นะขอให้แบ่งส่วนนี้ให้กับเราด้วยนั้นหัวข้อนี้ก็เลยชื่อเรื่องเมืองต่างๆที่แบ่งให้คนเลวีใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเห็นเมืองที่เขาได้แบ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายอย่างเรื่องเมืองลี้ภัยมันจะเกี่ยวข้องกับไปด้วย แต่ว่า คุณกำลังเห็นไหมครับว่าคนเลวีได้ เราไม่เรียกว่ามรดกนะ มันเรียกว่าเป็นสิ่งที่คนสมัครใจที่จะให้เพราะว่านี่เป็นเรื่องของคนที่ได้รับมรดก และคนที่ได้มรดกแล้วแบ่งมรดกให้กับคนที่ไม่ได้ หมายความว่าไงครับ ผมพาคุณมาดูพระคัมภีร์อีก2ตอน ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่15นะครับ เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่16ครับ16ข้อ10เขาใช้คำนี้ท่านจงถือเทศกาลสัปดาห์ ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านตามขนาดของถวาย ตามใจสมัครจากมือของท่าน ซึ่งท่านจะถวายตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรแก่ท่านครับ การถวายอันนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเทศกาล นะจะอยู่ในการถวาย แต่ว่า ตามขนาด ตามใจสมัครครับ แล้วก็เขาอธิบายว่าตามใจสมัครคืออะไรคือสิ่งที่คุณเห็นว่าพระเจ้าอวยพร แก่คุณ แค่ไหน คุณถวายตามใจสมัครเลย อีกตอนนึงครับ อยู่ใน เอเสเคียลบทที่46ข้อ12ครับ เมื่อเจ้านายถวายเครื่องบูชาตามใจสมัคร อาจจะเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสารติบูชาเพื่อถวายแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาตามใจสมัครนั้นให้เปิดประตูให้ทำอย่างนี้ก็คือนี่คือการ ถวายตามใจสมัครครับ มีคำนี้อยู่ในพระคัมภีร์ครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า free โอ้มีการ์ตูนด้วยนะ เขาใช้คำว่า free willing ครับ offering ใช่ไหมครับ มาถึงข้อ 10 ใช่ไหมอ้าวงงแล้วครับ ผมเปิดผิดหรือเปล่า ใน เอเสเคียล บทที่46ข้อ12ครับ 46 ข้อ 12 เขาบอกอันนี้ when the prince provide นะครับ a free will offering ครับ free will offering นั่นกลับมาตรงที่เรื่องของเราครับ เรื่องของเราในโยชูวา เมืองที่แบ่งให้คนเลวี เป็นเมืองที่แบ่งจากไหนครับจาก คนอิสราเอลที่ได้รับมรดกแล้วเมืองนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องถวายนะ ถูกไหมครับเพราะว่าการถวายให้กับพระเจ้าเขาต้องถวายอยู่แล้ว แต่ว่านี้เป็นการแบ่งส่วนที่ เขาได้รับมาเป็นพระพรของเขาและเขา แบ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อว่าเขาแบ่งกันยังไงแล้วเขาก็ให้ยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้ครับอยากให้คุณเรียนรู้เรื่องนี้ครับถ้าคุณเป็นคนที่ถวายอยู่แล้ว ขอบคุณพระเจ้าครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าว่าฉันจะถวายเท่าไหร่นะครับคุณควรจะถวายด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณพระเจ้าอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีส่วนสำหรับคนเลวีที่เขา เข้ามา ขอ ก็ใช้คำว่า มาหา ผู้นำใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่า พระเจ้าได้บอกให้ทำอย่างนี้ นั่นหมายความว่าพระเจ้าให้คนเลวี ลองมองแบบสายตาเรามองเข้าไปนะโอ้โหน่าเป็นคนเลวีมากนะครับ เพราะว่านอกจากคุณจะได้รับจากพระเจ้าโดยตรงแล้วนะคุณยังได้สามารถได้รับสิ่งที่เรียกว่า ใจสมัครเนี่ยครับ พี่น้องคนใน เผ่าต่างๆสมัครใจให้เขา แล้วมันเป็นพระพรซ้อนพระพรจริงๆครับ วันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองภาพกลับมาชีวิตจริงแล้ว ถ้าเราอยากจะถวายตัวรับใช้พระเจ้านะให้คุณรู้เลยนะว่า คุณได้พระพรสองเด้ง ได้มากกว่า มันดูเหมือนนี่เป็นหลักการที่คุณจะได้แบบ unlimited ครับเพราะว่าคุณได้จากพระเจ้า แล้วคุณยังได้จากพี่น้องด้วย นะ แต่ความจริงชีวิตจริง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ แต่ผมอยากให้คุณเห็นสิ่งนี้ครับว่าโอ้โหถ้าคุณเป็นคนเลวีคุณจะรู้สึกไง โอ้พระเจ้าช่างมีพระคุณกับฉันเหลือเกินและฉันได้ ส่วนแบ่งของฉันจากการถวายอยู่แล้ว ในพระวิหารนะครับได้เนื้อได้อาหารส่วนที่ดีได้ของที่มาถวาย แล้วยังได้การถวายตามใจสมัครอีก วันนี้หนุนใจครับใครที่กำลังคิดอยากจะได้มากๆมาถวายตัวรับใช้พระเจ้าครับ แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เห็นพระพรพระองค์ที่ผ่านชีวิตของคุณ เห็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับคุณให้คุณถวายแบบ free will ครับ ถวายตามใจสมัคร แล้วมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์บังคับเลยครับ คุณคิดอย่างนี้ครับ เรื่องนี้ เขียนมาบอกกัน หรือคุณคิดว่าเฮ้ยผม พูดไม่เกี่ยวกันเลย คุณแสดงความคิดเห็นของคุณเลยครับ ว่าเรื่องที่คุณอ่านแล้วคุณได้รับอะไร แล้วเรามาแบ่งปันกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องนี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าที่พระองค์ทรงสอนเรา สำหรับเรื่องใจสมัครเรื่องของสิ่งที่พระเจ้าทรงมีพระคุณกับเรา และเรารู้สึกอยากขอบคุณพระองค์ พระเจ้าให้นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่สอนเราในเรื่องของการให้เราสามารถที่จะให้มากขึ้นพระองค์เจ้าข้าอย่างแรกคือเราขอพระพรพระองค์ที่จะมาถึงเรา เพื่อเราจะสามารถมีและให้คนอื่น เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ